เลขต้องบอกแบบนี้เมื่อวานใครถูกลอตเตอรี่กันบ้างคุณผู้ชมพูดไปขนลุก
ยังไง โอ้
คนในวงการบันเทิงที่มันปังมากจริงๆนะคะแล้วตัวเลขที่เชื่อมโยงกับน้องเนี่ยพานำโชคกันหลายคนเลยนะคะ
ใครคะ
น้องโอปอลสุชาตาค่ะมิสเวิลด์คนล่าสุดตบมือ
อืม เออ ยินดีด้วยจริง
คือต้องบอกว่าสุชาตาพารวยของจริงค่ะ
ๆค่ะ
แล้วน้องโอปอลสุชาตามิสเวิลด์สองพันยี่สิบห้าเนี่ยแหละค่ะนอกจากจะนำมงกุฎประวัติศาสตร์มาสู่คนไทยแล้วยังนำโชคมาสู่แม่แม่พี่พี่แฟนนางงามกันแบบทั่วหน้ากันเลยค่ะเมื่อวานนี้ใครเฮงแสดงตัวกันหน่อยนะคะ
อืม นี่ ค่ะ
เลขท้ายสองตัวออกอะไรสองศูนย์
สองศูนย์
คุณผู้ชมนี่แหละคือวันเกิดของน้องโอปอค่ะน้องโอปอเจ้าของตำแหน่ง
อืม
Miss World เนี่ยค่ะน้องเกิดวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ค่ะ
สองห้าสี่หก เออนะคะแฟนนางงามที่เขารักเขาเชียร์แล้วเขาตามเลขก็เฮกันใหญ่ค่ะ
อืม
รวมไปถึงคนที่ติดตามข่าวการรับมงของน้องนะคะนำเลขของน้องไปซื้อลอตเตอรี่โอ้โห
ยังไง
เฮกันทุกคน
เออ
แล้วจริงๆคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ครั้งนี้ก่อนหน้านี้น้องโอปอก็พาโชคกันตลอดค่ะเขาทำชาร์ตรวบรวมตัวเลขของน้องโอปอด้วยนะคะทีมงานของเราไปเจอมาจากกลุ่มนางงามนี่คุณผู้ชมดูนะ
ค่ะโอ้โห ข้อมูลแน่น
จดไว้ Miss World คนที่เจ็ดสิบสอง
ค่ะ
Miss World คนไทยคนแรกนะคะแล้วน้องเกิดวันที่ยี่สิบอายุยี่สิบเอ็ดปีส่วนสูงน้ำหนักบอกหมดเลยนี่นะคะส่วนสูงหนึ่งแปดศูนย์นะคะปีที่คว้าสองศูนย์สองห้าแล้วต้องบอกว่าน้องโอปอเนี่ยเวลาเขาประกวดนางงามเนี่ยเลขเขาแม่นตลอดนะคะย้อนกลับไปจำได้เลยปีที่แล้ว
ค่ะ เออ ยังไง
สิบหกพฤศจิกายนนะคะก่อนการตัดสินการประกวด
อืม
Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ที่น้องไปประกวดได้รองอันดับสามมาที่เม็กซิโกคุณผู้ชมแฟนนางงามเอาเลขชั้นที่ห้องพักโรงแรมน้องโอปอค่ะไปซื้อลอตเตอรี่คือใดๆคือเขาเห็นภาพเนี่ยเนี่ยที่โพสต์อ่ะคือน้องจะโพสต์ภาพนี้นะลง
ค่ะ
ไอ จี ตลอดแล้วมันเป็นชั้นที่น้องอยู่นะคะปรากฏว่า
อืม เอา
สองหนึ่ง
นี่ไง
ถูกกันยกชั้น
ค่ะ
กรี๊ดกันเลยค่ะยิ่งกรี๊ดยิ่งกว่าได้มงกุฎอีกนะคะแล้วสมัยประกวดในบ้านน่ะน้องได้หมายเลขสี่ศูนย์
เออ อืม
แฟนนางงามก็ไปซื้อเลขนี่คุณผู้ชมสายสะพายสี่สิบนะตอนประกวดอ่ะ
ค่ะ
เป็นงวดวันที่สิบหกเดือนมิถุนายนอุ๊ย
เดือนนี้สิ
เดือนนี้
นี่ไง
งวดหน้า
ใจฟูใจแม่มาแล้ว
เออปีที่แล้วเนี่ยสิบหกมิถุนายนน่ะปรากฏว่าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งออกศูนย์สี่
นี่
สี่ศูนย์ศูนย์สี่คนซื้อเป็นกลับไปกลับมาเรียกว่าเฮละค่ะโอปอนี่เขาแม่นจริงอะไรจริงนะคะสมมงจริงนะคะแจกโชคด้วยคืนความสุขด้วยเธอเมาส์มอยไปแม่บ้าน
ค่ะ อืม ทำไม
ฉันพูดคุยเมื่อช่วงเช้า
เอ้า
แม่คนคนอีสานเนาะแม่ถูกเลขอยู่บ่
เออ อ้าวถูกไหม
แม่บอกว่าเพิ่นนางงามน่ะนะโอปอนั่นเพิ่นซื้อเลขอย่างหูบ่คุณผู้ชมซื้อสองศูนย์สองห้า
เออ ค่ะยังไง โอ้โห
ปีที่ได้มงกุฎน่ะ
เป๊ะเลย
แม่เพิ่นสลาดเนาะ
โอ้แต่เราอะ
สองศูนย์บ่ได้ซื้อโมแต่เซียนั่นค่ะ
อ๋อ ไม่เกี่ยวกับเราไม่ฉลาดนะแค่เราไม่ได้ซื้อเฉยๆ
โอ้ ค่ะ เออเอาอย่างนี้ทีมงานเอ่อขึ้นเนี่ยขึ้นชาร์ตนี้ไว้ก่อนแม่แม่แคปไว้ก่อนนะคะแคปไว้เลยไปแน่นะงวดหน้าเนี่ยค่ะสิบหกมิถุนายนเจ็ดสองสี่หกสองหนึ่งมันเป็นเรื่องความเชื่อวันที่ครองมงกุฎวันพฤษภาคม
เออ ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีผู้เข้าประกวด
เออ
หนึ่งศูนย์แปด ประเทศ
ถ้าใครสับสนกับตัวเลขที่แจ๊กกะลีนพูดไปนะคะสามารถดูเพจย้อนหลังได้นะคะ
ค่ะ อืม
ที่บันเทิงไทยรัฐนะจ๊ะ
ใช่ ดูในแคปตรงนี้ก็ได้เออนะคะเพื่อจะรวยกับเขาบ้าง
เออนะอ่ะ สาธุจ้าขอให้ทุกคนโชคดีนำกันคุณผู้ชมอ่ะ
อืม ค่ะ